นมัสการครับอาจารย์
นมัสการครับอาจารย์
เออสาธุสาธ
นมัสการครับ
ไปนิมิตจังไหนมานิมิตได้คักได้แน่แต่ย่ามนอนไปนอนอยู่หม่องใดคือได้เลขคักตรงคักแน่แต่ศูนย์หนึ่งสองเนี่ย
ุ นอนนี่นี่แหละในคืนนี่แหละก็กราบหัวบ่นอนก็ไหว้พระแล้วก็นอนพระเนาะ
ฮะ โอ้ยขังคักงวดนี่ สามตัวตรงก็ต้องกลับ
<laughs> บ่ต้องกลับเลย
โอ้ยจังคักจังจัง
เอางวดก่อนก็บ่ต้องกลับคือกันนี่แหละงวดก่อนได้กลับได้กลับแตะเลขแมว
จังว่า ตั้ง ตั้งแต่เลขอาจารย์นี่เข้ามานี่ต่อกันจังหวัดแล้ว
นี่งวดที่สอง
สองนี่
สองงวดเนาะให้ว่าเขาจ้าจ้านี่มันต่อไป
แมนครับ จะจะสองงวดเลย
โอ้ยคือมองข้ามโพด
อืม
ผมกันแนมอยู่ที่ศูนย์หนึ่งสองมันสิเปลี่ยนไปได้บ่คือดอกเลขออกศูนย์หนึ่งสองนี่บ่ถือกับบ่ถือเท่าไหร่ว่าจะไป
<laughs>
เออ
แต่ผม
ซื้อหนึ่งสี่บัน
อืม
สวัสดีครับไปตีสี่ตลบเลยงวดนี่ตีลังกา
<laughs> แต่ว่าผมผมก็ว่าอยู่
ตกลงมาข้อพับพร้อมนี่
โอ้
อืมแต่ว่าผมก็ว่ามันมันมันสิมาต่ำปานนี้บ่ผมก็นอน
ลงผิดตา
ครับผม
คิดแล้วคิดอีกอยู่
มันเป็นจังไดสันนี้จังว่าผมว่าสิมาถามอาจารย์วิธีนอนนี่ไปนอนอยู่หม่องจังไดคือได้เลขแม่นแต่ผมสิไปนอน
อืม อืม
คือกันแต่นี่ความหมาย
<laughs>
นอนท่านี่บอกว่าพระอาจารย์ท่ายังก่อนเบญจางคประดิษฐ์เห็นไหม
ก็นอนหมุนหมอนนี่ล่ะอืม
โอ้ยคักแล้วบัดนี้เด้อ เอฟ ซีผู้ใดถือกันนี่นะเบอร์โทรอาจารย์ก็โทรมาหาโลดไผอยากเฮ็ดอยากสร้างน้ำเพิ่นก็ได้กันผู้ใดได้โชคได้ชัยน้ำอาจารย์
แม่ เออ เออ เออ
แต่ผมคาดการณ์ว่าสิเป็นคือบุญพระรวยทุกคนอยู่ดอกคิดว่า
อืม
เห็นอยู่หังบ่ได้ซื้อ
โทรมานี่สามสิบคนถือผู้หนึ่ง
บ่นั่นเห็นบ่สามสิบคนถือแค่ผู้เดียวเปลี่ยนซ้ำนี่แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกคนที่เฮ็ดบุญน่ะบ่จำเป็นต้องสิว่าถือเลขบ่ถือเลขเพิ่นเฮ็ดคือเก่าอาจารย์
แม่ แม่น ครับครับครับ
แต่ว่านอกเหนือไปมากก็นั่นนี่บ่แม่นว่าถือแต่เลขนิมิตเด้
ครับ
อืม
บ่แม่นถือแต่เลขฝันเลขแมวก็คาบแม่นสร้างเป็นบ่
<laughs>
อืม
ชื่อคาบได้ศูนย์หกน่ะ
แปลกว่าช่วงนี้
เออ
อืม
เออแม่นสองวันอะไรเด็กแมวเนาะ
ให้
อืม
แมวกะคาบเลขถือ
อ่า
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
อาจารย์กับฝัน
นั่น
แม่นข้างหยัง
เห็นบ่เลขแมวน่ะผู้ใดได้เบิ่งคลิปล่าสุดนี่สิเห็นว่าเลขแมวคาบแปดศูนย์หก
เออ อืม มันได้ศูนย์มาเบิดทั้งสามตัวเลย
ศูนย์แปดเจ็ดนี่เห็นบ่คันผู้ใดเอาเป็นนี่โอ้คักแล้วเนาะ
แม่น อืม
อืม
เลขทูปนี่ไก่วันมันอีหยังล่ะบัดนี้
ตัวนี้ก็ อันนี้ก็ศูนย์แปดหก อืม
ถัดถัดมาส่งนี่นี่มันมันสิถึงวางถึงข้าวถึงวาระที่ผมว่า
สิได้เฮ็ดได้สร้าง
แม่นเออ
แม่น
โอ้ยมันคักแล้ว
มันสิเป็นจังซั่นดิ
โอ้ยสาธุสาธุแห่งอยากเฮ็ดอยากสร้างอยู่
เนาะ อืม
อืม
อยากเฮ็ดอยากสร้าง
แต่ว่าก็คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆนี่ล่ะ อยู่นี่ก็เฮ็ดบ่เซานี่ล่ะเฮ็ดตู้เฮ็ดหนังใส่สาดใส่หมอน
ครับ
อืมใส่สาดใส่หมอนใส่เสียอยู่บ่เซาผมก็เซาเฮ็ดมื้อวานฝนตก
ครับ อ่าอันนี้ก็เลขแมวก็เบิ่งแล้วบัดนี้หันมาเป็นเลข
อืม
นี่เอาตรง
นี่นี่
อ่าปู่ฤาษีนี่แหม
เออ
นี่เลขปูฤาษีนี่ฝันเห็นปูฤาษีนี่
มาคักแต่ ปู่ฤาษีมาบอกเลขจะได้ศูนย์หนึ่งสอง
แม่น
ก็บอกก็บอกตรงพวกก็สิบอกโค้งนี่จังน้อยก็บ่ได้ปู่ก็ได้
อืม แม่นเออ เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เพิ่นก็ว่า อัน ก็มีคนมาหลายๆน่ะข้อยก็เว้าสู่ฟังอยู่ว่าแถวนี้แปลนเบิดเนาะแม่นบ่
ครับ
แถวนี้แปลนเบิดเลยป่านี่ แปลนเบิดเบิ่งยัง ต้นกอไผ่ก็ยังก็มีแต่มีแต่ญาติโยมมาหาผู้เฒ่าเพิ่นก็นั่งทั้งนี้สี่ห้าคน
ครับผม
บางคนก็โยมมันก็มากราบก็ได้ถามว่า มาหยังน้อโยมอันโยมพ่อโยมแม่คือมาหลายแท้มากราบยาคู่ก็มากราบปู่ฤาษีเพิ่นว่าจังซี่เนาะ
อืมครับผม
ครับ
เพิ่นก็เว้าจังคำนี้ล่ะก็เลยคุยกันไป อันเพิ่นก็เลยว่าอันปู่อันยาคู่รู้จักกันชื่อปู่ฤาษีไปล่ะเพิ่นว่าจังซี่
ครับผม
บ่แล้วผมก็ว่าปู่ฤาษีบุญมีเด้อปาดมีทั้งบุญทั้งมีมันคักบ่บาดนี่ว่า
ครับผม
อื
<laughs> ปู่ฤาษีฤาษีเฮานี่แหม
ม ครับ
เออฤาษีบุญมีว่าซั่น
ครับ ปู่ฤาษี
อืม
นี่เนาะที่ที่เป็นรูปปั้นเพิ่นอยู่นี่เนาะ
แม่นแม่น
แสดงว่า เพิ่นมาประกาศตัวแล้วดิ
ประกาศตัวนี่ละปู่ฤาษีเพิ่นมาแล้วเพิ่นสิมาซอยเฮ็ดซอยสร้างแต่ว่าบัดนี้
อ่ะ
เพิ่นให้เป็นโตปานนี้ศูนย์หนึ่งสองตรงๆนี่เฮายังไปไง่เบิ่งฐานเพิ่นอยู่อีป่ะ
ฐานก็ยังมีอีกอยู่
เออ
นี่นี่
นี่เด้
ว่าไงจังไดเลขศูนย์หนึ่งสองหนาว
น่ะ เอานี่เด้อยู่ใต้ฐานห้าหนึ่งสองเนี่ย
เพิ่นบอกดิเพิ่น
เออ
เพิ่นว่าให้จุดธูปเก้าดอกแล้วก็เบิ่งฐานเพิ่นนำ
ครับ
เลขที่อยู่ฐานนำเพิ่นว่าจังซี่ดิ
ครับ
ผู้ใดเบิ่งมื้อนั้นฮะ
แต่ไทเฮา
<laughs>
เบิ่ง
นี่นี่
นี่ละแม่น
กันนี่ล่ะอยู่
ว่า
เบิ่งเพิ่
กัน
ครับ
นนี่ละอืมแต่ว่า
เพิ่นก็ว่าเบิ่งฐานเพิ่นนำก็เห็นห้าหนึ่งสอง
ครับ
นั่นน่ะฐานเพิ่นนั่นน่ะ
โอ
อื้ม
ยจะจะมันคักว่าเพิ่น
อืม
วันนี้ก็โอ้ยให้มาเสี้ยนเสี้ยนนี่ให้ว่าตีลังกาไปหลาย
อืม
เออ
เนาะ
พวกเสี้ยน
บ่ฮู้บ่ฮู้
พวกเสี้ยน
<laughs>
ว่าจักตลบ
เสี้ยนนี่ โอ้
จักตลบเสี้ยน
อืม
ให้ว่า
ตีลังกากว่านี่
บ่ว่าจะเสี้ยนนี่ล่ะผู้มาไทยนี่ก็เบิดบ่หน่อยคือกัน
ว่ามันหนังหินวิทยายุทธพุ่น
โอ
อืม
เนาะยัง้กะ
มันคัก บัดนี้คือว่างวดนี้นี่อาจารย์
อืม
มีแนวทางแล้วคือว่าได้ต่องวดจังคักแน่แท้
กะฝันอยู่เมื่อคืนนี่ก็ได้
ครับ
ฝันว่ามันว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 นอยู่จังไดดอกเลขคือสิอยากศูนย์อยากมาอยู่ดิผมว่า
ศูนย์อยากมา
เออศูนย์อยากมา
อืม
มันเป็นวนวนวนอยู่
ศูนย์คืออยากมาอยู่ติ
อืม
มันวนๆบ่ครับก็เลยว่าเป็นจะเป็นตะศูนย์มากสิครับ
แม่นมันเป็นคือมันหมุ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 นอยู่สิ
ฝันฝันวนๆ
อืมมันเป็นเป็นเลขซุมนี่แหละมันหมุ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 นอยู่สิแหม
ครับ
เออ ทั้งนี้เบิ่งนี่ละเบอร์โทรก็ได้แต่ว่า อืมตั้ง จิตเบิ่งก่อน อืม
ครับ
แต่ว่ากันนอนดีดอกยามมื้อคืนก็ได้อืม
นอนมันดีแล้วดอกคันนอนนะกู
เอาเพิ่น อิหยังล่ะอิหยังล่ะ
อ่ะจอดกันดูบัด
เออเข้าไปเบิ่งดู
อ่า
อืม
เอาที่ เอาบัดนี้ งวดนี้อาจารย์คือว่าได้แล้วเลขคือว่าได้คักได้แน่แต่ต่องวดเฮา
ได้อยู่ต่อหมวดแต่ว่าเอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนเนาะ
ครับผม
เพราะว่ามันมันฝันกับค่ายครับค่าขึ้นที่บ่แม่นเลขออก
โอ้
เออ ก็ฝันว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 นเป็นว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 นขึ้นคือเลขที่มีศูนย์มีป่าเต้นขึ้น
อื
มีป่าเต้นขึ้นเฮียลงไปฟังทั้งคุณ
ม โอ้
อืม
หกลงไปฟังทั้งคุณ
นั่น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 
อืม
บาดนี้นะให้จอบดีๆครับพ่อพี่น้องครับเลขฝันอาจารย์ดงนะเพิ่นนี่ว่าแม่นธรรมดา
อืม
อ่าให้เบิ่งเอารถไป ศูนย์หนึ่งสองนี่บ่ต้องกลับ
อืม
ปู่ก็สิมาให้คือเก่าตัวปู่ฤาษีเนาะ
<laughs> อืม แม่นเออ
ครับ
ปู่ฤาษีสิมาให้ต่องวดแล้วล่ะคิดว่า
แม่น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 
ได้ตัวใดบัดนี้อาจารย์บัดนี้
อืม
ใส่เขียนเตรียมเตรียมอุปกรณ์เฮาเขียนไหมเลขอะไร มีตัวใดเนี่ยครับอาจารย์ครับ
หกสองศูนย์แปดสองศูนย์
โอ้เป็นหกสองศูนย์ แปดสองศูนย์
แม่นเลขที่บ่หนีสอง
เอ๊ะเลขศูนย์นี่มันสิ
จังสิอยู่อีกอยู่บ่ศูนย์
เป็น มันสิอยู่อีกอยู่บ่เหรออาจารย์เนี่ยแต่ว่ากับว่าว่าดอกว่าอาจารย์ทำกับเลี้ยวรถกันที่ว่าเถียงอาจารย์อีก
จังว่า
ครับ
เออเนาะ
โอ้แต่ว่ามันก็นี่อยู่ดิ
<laughs> ตะกี้มันยังบ่คือเด้เนี่ยบ่คือจักเม็ดเด้เนี่ย
เอออันหนึ่งศูนย์หนึ่งสองแห่งว่าบ่คือตัว
ในความฝันน่ะ บ่คือจัก
ว้ายไผสิ
ออก
เม็ด
ว่าคือเลขเรียงกันพร้อมเด้นั่น
เลยนะ นี่ยังก็อาจารย์เลขเลขตัวใดก่อนหก
เอา เอาเอามาว่างรถ
อืม
เอาเอามาว่างเราจัดเอาเอามาว่างเออเขียนแล้วบ่เออเขียนแล้วก็มาว่างเออนี่ล่ะ
อืม
เอาอันนี้นี่ไป
อ่า
เอาเอาทั้งไทยไหมเอาเอาทั้งไทยออก
หนึ่ง อ่าหกสองศูนย์กับแปดสองศูนย์บ่อาจารย์
แม่น
อ่าแล้วอันนี้แล้วแต่ผู้ใดสิไปซับเอาจังไรคือกลับเอารถผู้ใดมักจังไรก็ได้ได้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นแต่ว่ามันมันฝันมันมันฝันต่องวดมันฝันขึ้นเลขออก
โอ้นั่นล่ะเขาเอิ้นตองวดให้เฮา
อืม แม่นบ่
โอ้ยนั่นล่ะตองวดเนาะ
ต่องวดบ่แม่นมื้อแลงบ่
นี่ล่ะตองวดแล้วนี่ของว่าได้แล้วเนาะ
เออ แม่น
อาจารย์หกก็มาปล่อยกับสิแม่นทนตัวเพราะว่าอาจารย์ปล่อย
แม่น อืม
ก้อนหน้าอาจารย์ปล่อยนั่นเด้
เออ
ปล่อยไอ้ศูนย์หนึ่งสองไปเด้
แม่น
อ่าบัดนี้ก็มาฟันได้อันนี้ก็สิอันนี้ละเอาสรุปว่างวดนี้ปล่อยนี่ละเนาะอาจารย์เนาะ
ครับอ่า
นะจังอยู่ดอกปูเพิ่นอิหยังก่อนปูหยังกับปูฤาษีอิหยังก่อนครับ
ปู่ฤาษีบุญมี
ปู่ฤาษีบุญมี
ปูฤาษี
นิดๆหน่อยๆไป
ครับ
อืมใจอยากได้กำแพงพุ่นแล้วเนาะอ้อมวัดคือสิดี
โอ้ยกันความหมายกับเดี๋ยวมันจะค่อยไปดอกอาจารย์
อืม แม่นค่อยเป็นค่อยไปเอา
แต่ว่ากับแปลกนี่ผู้ผู้ใดเมาเลขอยู่นี่ก็คือจังถืออยู่จังงวดวันนึงไอ้อ่าไอ้นางน้อยน้องเบียดเข่านี่ละเลขอะไร
นักน้อยนักน้อย เขาเขา
เอา
น้องเบียดก็ให้เข่าอยู่ดิ
อืมศูนย์หกบ่
ก็ก็ก็มาบวงสรวงอยู่นี่ตัวละ
หกศูนย์
หกศูนย์อยู่ในศาลาบอกอยู่ในศาลาบ่คือไส
อยู่ไอ้อยู่ใส่ก่อนนะเนี่ยมัน
อยู่อยู่ในครัว
โอ้ยอยู่ในครัว
บอกอยู่ในครัว ไม่
มาฮอด
นาคหิวเข่าบ่คือไปบอกอยู่ในครัว
จักบ่ฮู้คือกันไอ้มาฮอดคือ ว่าไปไปจูงไปจูงมือไอ้
อืม
พ่อใหญ่อีหยังล่ะที่เล่ามาฮอดเด็กๆอ่ะจูงมือไปมามานี่สิบอกเลขเขียนให้เลยยามกลางคืนเด็กๆมาให้
ย่ำเคลื่อนบ่นี่ ย่ำเคลื่อนมาฮอดนางน้อยเขียนให้เลย
แม่น
โอ้ยสิแม่นนาคหิวเข่าเดี๋ยวผมเขียนเขียนเบอร์โทร
<laughs>
พญาท่องใส
เอา
เอาเอาเอาเขียนเลยเขียนเลยเดี๋ยวขออนุญาตเขียนเบอร์โทรอาจารย์นะครับเด้อการผมให้เบอร์โทรไปแล้วจะให้อาจารย์ได้นอนเด้อพ่อแม่พี่น้องเขียนจ้อๆนี่เนี่ยนี่เออเนี่ย
อืม
เพราะว่า กะโทรมาถามสารทุกข์สุขดิบถามความมั่นใจอหย่างไร อ่าเรียงตัวเลขตัวเบอร์หรือว่า
แม่น แม่น
อ่าอยาก
อืม
ซอยเฮ็ดซอยสั่งในส่วนใดในวัดว่าอารามแห่งนี้ก็โทรติดต่ออาจารย์ได้โลดเด้อครับ
อืม
อ้าว
อืมโอ้ยอย่าไปเขียนตัวน้อยเลยโอ้ยเขียนตัวใหญ่ๆแน่ถ้าเจ้าเห็นโทรมาถามว่ามันบ่ชัด
โอ้มันบ่ชัดนี่ที่เอาเอาปากกาสีน้ำเงินเขียนอยากให้มันชัดเอา
เขียนตัวใหญ่ๆโลด กวนอิมเขียน
อ้าวเข้าแล้วล่ะเลขนะ
ฮะ
พระอาจารย์เข้าแล้วเลขนะ
มาเฮาอีหยังเนาะเนาะ
บ่
อ้างแต่ว่ามีปากแต่หมานี่ก็ได้เฮาว่าซั่น
คันข่อยฝันว่าคนมาหลายคันเล็กน้อยมาหลายนี่แม่นเข้าเลขเข้าด้วยส่วนมากจะฝันเห็นซุมนี้ มา เล่นน้ำ
เอา
เออเห็นตัวไงสิ <laughs> เออสาธุสาธุ
วันนี้สิแม่นอยู่ดอกอาจารย์เอ้ยบัดนี้ วันนี้ผมก็สิซื้อสองหางนี่นะไว้ หกสองศูนย์กับแปดสองศูนย์นี่ล่ะ
<laughs> เออ
แต่ว่าผมจะเอาศูนย์มาไว้ทั้งหน้าก็จะเป็นศูนย์แปดสอง
เออ
กับศูนย์หกสอง
เออ
อ่านี่เนาะ
อืม
อันนี้เด้อเบอร์โทรอาจารย์ก็ได้
โทร
อืม
เด็กๆก็โทรมาโลดบ่
กะ
<laughs> บ่ล่ะ
บ่ได้เปลี่ยนสิคันผู้อยู่ประเทศนอกเพิ่นเพราะว่ามันเป็นคนละเวลา
แม่นแม่นครับ
เพิ่นสิโทรมาลางเทื่อเพิ่นก็สิโทรมายามกลางคืน
อืม อยู่ประเทศนอกผมก็ส่งไปอยู่ดิ
ครับนั่นล่ะ
ส่งไปอยู่
บัดนี้ผู้
มันบ่เป็นหยังเพิ่นโทรมาก็รับไปเพิ่น
ผู้อยู่ไทยสิโทรยังเว้น
อืมเพิ่นโทรมาก็รับไปเพิ่นบ่เป็นหยัง
โอ้ยจะมันซ้ำคักอาจารย์เอ้ยงวดนี้แม่ได้เลขแต่ว่าบ่ได้เงิน
<laughs> ได้แต่ว่าบ่ได้เงิน
อ่าได้เลขนำอาจารย์ของโน้สามตัวตรงแต่ว่าบ่ได้เงิน
อื
แกงค้อนขามบักม่วงก็คักได้เดี๋ยวนี้
ม เออแม่น
โอ้ย บักม่วงสุกเลี้ยงเออเฮ้ยอยู่หั่นแกงค้อนขามไปเนาะ
โอ้ตัวเลขนี่สังเกตเบิ่งเด้อ
อืม
สองมาอีกแล้วดิ
ครับ
แม่น
สี่สอง
อืม
หนึ่งสองเนาะ
มาเขียนเขียนไว้นะก็เบิ่งเอาเพียงหั่น
เออก็
เออ
ก็ก็ก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะ อืมพิจารณาเบิ่ง อืม
แต่เก่าคันแต่เก่าคันได้ต้องวดจังซี่เลขมันสิมักเข้าอยู่ดอกอาจารย์
แม่นอยู่
เลขเกี่ยวกับอาจารย์ก็ได้ต้องวดนี่
ต่องวด
ศูนย์หนึ่งสอง
เพราะว่า เราต้องฝันขึ้นขึ้นขึ้นเลขออกแล้ว
ครับบัดนี้หลังจากที่ อ่าอาจารย์ให้ต้องวดมาแล้วต้องมาเบิ่งฝันอาจารย์นี่ดิ
อืม
ฝันอาจารย์ว่ากลางงวดเป็นจังไดฝันเรามีการเปลี่ยนแปลงจังได
ครับ
เอ่อแล้วก็มาโค้งสุดท้าย ว่าสิมีการเปลี่ยนแปลงจังไดฝัน
แม่น
แม่น
เน้นบ่
อืม
ครับ
เลขเน้นบ่มีตัวเลขที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าสิเปลี่ยนแปลงใน
อืม
ครับ
แนวทางจังไดจังซี่นะ
ครับ
ต้องถ้าเบิ่ง
อืม
อ่า ดังนั้นแล้วก็ตามไว้
ต้องตามไว้ครับ
สำหรับในส่วนของ
<laughs>
เลขอาจารย์วัดดงนะเพื่อนเนาะ
ครับ
ครับ
แม่น
ที่จริงแล้วนี่เนาะกะที่เว้ากันซื่อๆเนาะเลขอาจารย์ดงนะเพื่อนนี่เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเข้ามาตลอดนี่
ครับ ครับ
อืม
แต่ว่าหัง สร้างเฮ็ดสร้างบ่ได้ไปหน้ามาหลัง
<laughs> มันบ่ได้เขาเจ้าบ่ให้
เนาะ นั่นตัวความหมายจะว่าผมว่าแต่ว่าก็บ่เป็นหยังหรอกว่ามันแล้วแต่
อืม
วาสนาดอกที่ได้เฮ็ดได้สร้างมันสิค่อยมีมาดอกเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น แม่นมันสิค่อยมีมามีไปนี่ล่ะ
ครับผม
เออ
เอาก็ รบกวนอาจารย์ซ้ำนี่เห็นต้นคำมืดเปิดตาแล้วบัดนี้สิไปเกี่ยวตัวเลขน้ำนั่นนี่บัดนี้
สาธุ
น้ำเชี่ยนแกน
เออ
มากระท่ายกวัดนี่แหละ เออเลขเล่าข่าวที่ศูนย์หกเต็มเต็มนี่
<laughs> เออเออ
ศูนย์หกเต็มเต็ม
แม่นเออ
เชี่ยนแกนข้องแชมป์จังหวัดแล้วนี่
งวดที่สาม
งวดที่สามเนาะ
อืม
ที่ถูกในงวดที่สามเนาะ
แมนสามงวดติด
แม่นแม่น
บาทนี้สิเข้าสิตามงวดที่สี่ต่อบาท
ตามงวดที่สี่ต่อ
สิตามงวดที่สี่
อืม
นะก็ชัดเจนบัดนี้ก็รบกวนอาจารย์ซ้ำนี่แหละครับผม
ครับ
ครับเอาส
ครับครับขอบคุณอาจารย์หลายๆครับ
ครับ ครับขอบคุณคร
ธุสาธุ
ับ
เออ
เนาะค่ะนี่แอดก็ได้มาติดตามแนว
ครับผมอ่าพระอาจารย์เพิ่นเลขฝันเพิ่นก็เข้าตรงๆเนาะศูนย์หนึ่งสองเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นก็ให้แนวทางเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะ อ่าแนวทางเพิ่นก็ให้แนวทางต้องวดเลยครับอืมเพิ่นฝันดีฝันแม่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมเด้อ เอฟ ซี สุภูสุคนพิจารณาจะเวขาวเด้อพี่น้องเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะ อ่า ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเด้อครับผมทุกท่านทุกคนนั่นละอืมพิจารณาเอาครับ ไปห้าเทียบไปพ่อ นำตลาดตะลี่หยิบไว้ยักใบสองใบเนาะเพื่อสุมีโชคไม่ใช่มีหมานเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนลุงลุงป้าน้าอาทั้งไกลทั้งไกลเด้อพี่น้องทุกคอมเมนต์ครับ อ่า เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะพี่น้องเนาะ แอดก็จะได้ไปหาตัวเด็ดตัวดีฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะครับต่างประเทศในประเทศคือกันเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะยกปุมือ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อจะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดคลิปนี้แอดจะไว้ซ้ำนี้ก่อนคลิปหน้าจังว่ากันใหม่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ